NSX-R NA1 แล้วก็ NA2 60 ล้านยังเอา 2 คันนี้ไม่อยู่ เฮ้ย รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคาย เด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Fast ใน EP นี้ครับ ตามคำเรียกร้องเฮียจะพาไปดูรถ 90 ที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมาแรงมากกว่า GTR และราคาพุ่งสูงยิ่งกว่า GTR อีกเหมือนกันนะครับ รถที่เฮียพูดถึงนั่นคือ วันนี้จะพาไปดู 2 คันด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย คือต้องเกริ่นนิดนึงนะว่ากว่าจะได้คิวของรถ 2 คันนี้ NSX-R เนี่ยมันยากมากเลยนะ เพราะว่าเกรงใจอ่ะไปถามใครมาเนี่ยก็มีแต่คนบอกว่ารถ 2 คันนี้มีคนมาขอซื้อให้นะฮะประมาณ 1,800,000 US ก็คือถ้าตีเป็นมูลค่าเงินไทยเนี่ยเกือบ 60 ล้านเขายังไม่ขายเลย แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาเคยมี NSX อ่ะเยอะมากเขาเล่นแต่ NSX เลยแต่วันนี้เราอยากจะดู NSX ที่หายากๆ นั่นคือ NSX-R 2 โฉมเลยนะ ทั้ง NA1 แล้วก็ NA2 ซึ่งเป็นของแท้เลยนะ ของแท้ rare item บอกตรงๆเลยว่าเกิดมากูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เคยนั่งแต่ NSX ธรรมดา ซึ่ง NSX ธรรมดาเนี่ย
แต่ก่อนนี่มีตั้งแต่ล้านกว่าบาท2ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้าน6ล้าน7ล้าน
ตอนนี้นะครับเห็นขายกันจบไปนะ10 ล้านอัพมีแล้ว เดี๋ยวเฮียค่อยไปอธิบายตรงหน้ารถให้ฟังแล้วกันว่ามัน rare item ขนาดไหนทำไมราคามันถึงได้แพงขนาดนี้วะ ไปไกลครับวันนี้เราต้องขออนุญาตเติมน้ำมันสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ปั๊มโปรดของเราเลย Caltex มาสงสัยไหมครับว่าทำไมเฮียถึงชอบมาเติมน้ำมันที่ Caltex สงสัยแล้วซิเพราะว่าเขาเนี่ยมีการพิสูจน์มาแล้วนะว่าน้ำมัน Caltex เนี่ยนะครับ1ถังเนี่ยหรือว่าถังเดียวสามารถวิ่งได้ไกลกว่า เพราะเขามีสารเทคลอนที่ช่วยทำความสะอาดนะไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดเครื่องยนต์ของเราทำให้เราเนี่ยวิ่งได้ไกลกว่าเดิมมากถึง 4.63% ไม่ว่าจะขับไปเที่ยวไหนนะ ขึ้นเหนือลงใต้ อีสานตะวันออกตะวันตกไปได้หมด โดยที่ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป Caltex Techron เนี่ยนะครับถึงไหนถึงกันมั่นใจไปไกลกว่า ทุกคนสามารถมาเติมความสุขที่นี่ได้ครับ Caltex Smart Station ครับเฮ้ยวันนี้ขับไอ้คันนี้มา ลืมเลยนี่ว่า ฉันไปทำสีมาใหม่มาเดี๋ยวรีวิวรถคันนี้ก่อนไปดู NSX มาดูนี่มา คือรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย สีแบบ plain ๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจืดแล้วและเฮียเป็นคนชอบใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้รถที่มันออกสไตล์แบบ street ว่ะก็เลยคิดไปถึงว่าเฮ้ยมีป่าวะที่แบบแลมโบมันชอบไป X กับพวกแบรนด์ดังๆทั่วโลกก็ไป search มามันก็จะมีไป X กับ Supreme ทำพวกสเก็ตบอร์ดทำอะไรมามันก็มีคนที่ชอบไนกี้ที่มันไป X กับ Off-White เว้ยมันก็เลยเอามาทำอยู่ในรถ Lamborghini เว้ยเราก็เห็นแล้วเราก็ชอบแล้ว search ไป search มาก็ไปเจอคริสเตียโนโรนัลโดเขาก็ทำรถของเขาเว้ยเป็น Huracan เหมือนกันแต่เป็นสีดำเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเราก็รู้สึกเอ้ยทำบ้างดีกว่าแต่กูชอบขาวแดงเลยออกมาเป็นแบบที่เห็นครับนี่มันก็จะเป็นสไตล์ของรองเท้าไนกี้ที่มันไป X กับ Off-White อ่ะเป็นตัวแรกเลยคนถามไม่ได้เป็นเลข85มันไม่เกี่ยวมันเป็น reference มาจากรองเท้าเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูแต่จริงตอนนี้ยังไม่เสร็จนะมันมีไอเดียเพิ่มเว้ยจะไปทำข้างหน้าให้เป็นแบบ STO มันดูโฉบเฉี่ยวดีตรงเนี้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาจะมาทำตรงคลีปนี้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 เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูแล้วก็ได้หลังคาดำมามันทำให้มีความรู้สึกว่าแลมโบคันนี้มันเตี้ยลงไปมากกว่าเดิมเว้ย เดี๋ยวเราเรียกพี่เขามาเติมน้ำมันให้เรากันดีกว่าพี่ครับเติมน้ำมันให้หน่อยครับผม สวัสดีครับ Caltex Techron ครับผม Gold 95 เต็มถัง เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละแบรนด์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะถ้าใช้น้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพต่ำเนี่ยจะมีสิ่งสกปรกที่ก่อตัวนะครับในชิ้นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์ของเราแต่ถ้าเป็นน้ำมัน Caltex Techron Full Economy เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะรักษาความสะอาดชิ้นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์แล้วก็ป้องกันการสะสมตัวของสิ่งสกปรกที่เป็นอันตรายด้วยนะครับรวมถึงยับยั้งแล้วก็ยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้นลดการปล่อยไอเสียแล้วก็ขับขี่ได้นุ่มนวลกว่าถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะครับน้ำมัน Caltex ก็เหมือนอาหารคลีนของรถของเราเนี่ยแหละครับเครื่องยนต์ก็เหมือนหัวใจถ้าหัวใจแข็งแรงส่วนอื่นๆของร่างกายจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองเฮียแนะนำเลยนะครับใครที่รักรถแบบเฮียต้อง Caltex Techron ครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปดู NSX-R กันดีกว่า2คันรอเราอยู่แล้ว ลุย ตอนนี้นะครับเฮียมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ รังที่เอาไว้เก็บเจ้า NSX-R ทั้ง 2 คันนะครับ เรียกว่าอยู่ในโลกใบนี้นี่โอ้โห น้อยมากนะครับ600 กว่าคันเท่านั้นนะ เดี๋ยวเกริ่นเท้าความไปแล้วกันนะว่าจริงๆแล้ว NSX เนี่ยนะครับทั่วโลกเนี่ยมีทั้งหมด 18,685 คันนะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็น NSX แม่งเรียกยากจังวะ NSX-R จะมีอยู่เพียงแค่ 3% แต่มันจะแบ่งเป็น 2 ไทป์ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ NA1 แล้วก็ NA2 ซึ่ง NA1 เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 483 คันนะครับ ส่วนเจ้า NA2 เนี่ยหายากมาก จะเหลืออยู่ประมาณ 140 คันทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าหายากมาก แล้วตอนนี้ครับเรามาถึงเจ้าปีศาจ2ตัวนี้แล้ว อุ้ย นั่นเจ้าของเปล่าวะ สวัสดีครับ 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 คุยด้วยแม่งก็ไม่คุย เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ พี่หลบไปนิดนึงได้ไหมครับ พี่หลบไปนิดนึงผมจะถ่ายทำนะฮะ นี่คือ NSX-R นะครับ2คัน ผมเคยได้ยินประวัติมานะ บอกว่า 60 ล้านยังเอา 2 คันนี้ไม่อยู่ งั้นเราขออนุญาตไปที่ตัวแรกก่อนดีกว่านะครับ คันซ้ายมือของพี่เนี่ยนี่คือ NSX-R NA1 ที่มีเพียงแค่ 483 คันจากทั่วโลกนะ สวยงามอลังการมาก สีของ Honda เนี่ยที่มันเป็นแบบออกทรงแบบตัว R หรือ Type R เนี่ยมันไม่ขาวจั๊วะมันจะขาวออกเหลืองๆเก่าๆหน่อย นี่เขาเรียกว่า Champion White ถ้าเกิดไปดูไออันนู้นเนี่ย มันจะขาวจั๊วะอันนั้นเรียก Snow White เฮ้ยไม่ใช่ฮะเรียกว่า Grand Prix White เล่าให้ฟังนิดนึงว่า NSX เนี่ยต้นกำเนิดเนี่ยผลิตแรกเลยนี่คือ 1990 92 แล้วก็คลอดจากเจ้าตัว NSX-R เนี่ยมานะครับ มาดูดีกว่าว่าความแตกต่างของ NSX ทั่วไปกับ NSX-R เนี่ยนะครับ มันต่างกันตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะชี้ไปแบบจุดจุด one by one เลยแล้วกันนะครับ นี่โลโก้อย่าคิดจะหามาซื้อมาแปะ อีกจุดหนึ่ง Identity ของเขานั่นก็คือ plate ตรงด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งจะบอกหมดนะครับว่าเลขตัวถังอะไรของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะ bucket seat นะครับ แอร์วิทยุไม่มี เป็น option เสริมนะครับ ปกติแล้วจะไม่มีล้อนะครับ ล้อชุดนี้จะต่างกับ NSX ทั่วไป อันนี้เป็นล้อจาก Enkei นะครับ มาจากโรงงาน ก็เขาจะใส่หน้า 16 หลัง 17 แล้วก็จะมีโลโก้ NSX R อยู่ตรงนี้ด้วย พี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
เฮ้ย
ฝนจะตกก็ซักผ้าอะไรไงหรอกคงไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
อ้าว เชียตกใจคิดว่าคุยกับกู สรุปคุยกับเมีย โอ้ยชิบหายเลย เรามาดูฝากระโปรงดีกว่า มาดูขุมพลังของเขาดีกว่า ส่วนใหญ่แล้ว NSX นะครับ มากับขุมพลัง 3 ลิตร V6 เปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดขึ้นอย่างนี้ ตัวขาตั้งอย่างนี้ นี่ครับ NSX-R เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาสำหรับการใช้วิ่งบน track เท่านั้นเลยนะครับ ถ้าสังเกตทรงของเขาเนี่ยนะครับ มันจะคล้ายๆนะครับกับพวก Ferrari นะครับ แต่ว่านี่เรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ในฝั่งฟากของญี่ปุ่น เอามาฟัดกับ Ferrari 348 ที่เฮียเคยมีนะครับ นี่คือเอามาฟัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว R เนี่ยน้ำหนักจะลดลงนะครับจาก NSX ทั่วไปเนี่ยถึง 120 กิโล เปลี่ยนเบาะถอดแอร์ออก เอาเครื่องเสียงออก เอานู่นเอานี่ออกนะครับ จนน้ำหนักเนี่ยเหลือเพียงแค่ 1,230 กิโล ถ้านึกไม่ออกว่าร้อนว่ะ นี่มา เปรียบเทียบน้ำหนักนี้มันจะเท่ากับรถอะไร Toyota MR2 เออไอ้คันเล็กๆนั่นน่ะ แต่เนี่ยเขาลดน้ำหนักหมดเลยนะครับ ตัวถงตัวถังเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ นี่คือ NA1 ไฟ pop-up ในตำนาน อ่ะ เรามาดูถึง generation ที่ 2 ดีกว่า คันนี้นี่คือ NA2 คันนี้เกิดขึ้นมาเมื่อปี 2002 หลายคนเนี่ยอาจจะงงว่า เฮ้ย ราคามันแพงเพราะว่ามันมีแค่ 140 คันหรือเปล่า ถูกต้องมันแพงเพราะแบบนั้น แต่ที่มันแพงแบบนั้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของใจเว้ย ไล่เรียงแบบนี้แล้วกัน R35 เว้ย สมัยก่อนซื้อมือหนึ่งอาจจะประมาณ 10 ล้านใช่ไหมผ่านมา 10 ปีแบบเดียวกันเลย เหลือประมาณ 5-6 ล้าน แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเพิ่งออกตัว limited มา เรียกว่า R35 ฉลองครบรอบ 50 ปีอะไรของเขาเนี่ย ก็ขาย 10 กว่าล้าน มันมาแบบเรื่องเดียวกันเลยนะ แต่เพียงแต่ว่าคันนี้มันผ่านกาลเวลามาถึง 20 ปีแล้วไง value มันเลยขึ้นมา กลายเป็นว่าของหายากเพราะในยุคก่อน คันนี้แทบจะตกรุ่นไปแล้วอะเหลือ 4 ล้านขายในตลาด ไม่มีคนเอาเลย และดันทะลึ่งออกตัวใหม่เป็น 10 ล้าน ใครมันจะไปซื้อ แต่คนที่ซื้อตอนนั้นก็น่าจะเป็นแบบสายรถซิ่งจริง ๆ นะครับ ก็เลยเก็บตัวนี้อ่ะเรามาดูความแตกต่างดีกว่า ไฟหน้าไม่ได้เป็น pop-up แล้ว เนื่องจากว่ากฎหมายของสมัยปีนั้นเนี่ยไม่ให้ทำเป็นไฟ pop-up แล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นไฟตรงนี้นะครับ เจ้าของนี่มันแวบไปแวบมาจริงๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือกันชนหน้านะครับกันชนหน้าได้ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับให้แบบเป็นทรงสปอร์ตทรงซิ่งมากขึ้น ฝากระโปรงเป็นคาร์บอน เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าเดี๋ยวเปิดให้ดู พี่เจ้าของครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน่อยนะครับพี่
หยุด
เฮ้ย
เปิดเลยตีตัวออกไป
เฮ้ย ไม่คุยกับกูอีก มา ลองมาดูกัน ดูสิมันจะมีเขาเรียกว่าช่องดักอากาศ พี่ครับมันเปิดยังไงฮะ เฮ้ย อ๋อ พอพี่เข้ามาทักก็ได้เลยเว้ย คือข้างหน้าเนี่ย มันไม่ใช่ที่เก็บของนะครับน้องๆที่แบบเหมือน service ไอ้พวกคอมแอร์อะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่แถวนี้นะครับมันใส่ของอะไรไม่ได้เลยนะครับและตรงนี้นี่อันนี้คือคาร์บอนเห็นป่ะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับ NA1 นะ NA1 เป็นอลูมิเนียมแต่นี้เป็น dry carbon นะครับ อย่าเปิดแม่งไว้นานเลย โอเค โอ้โหดังกรึบเลยฝาท้ายครับฝาท้ายก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกัน ฝาท้ายกดจากด้านในตรงนี้ อันนี้กูไม่ง้อเจ้าของแล้ว NSX-R เบามากด้วยฟังเสียงนะ ที่เก็บสัมภาระนี่เห็นไหม ค่อนข้างใหญ่นะแบบใช้งานได้จริงอ่ะ แล้วสิ่งที่แตกต่างจาก NA1 อีกอย่างก็คือไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของ NA2 กับ NA1 จะไม่เหมือนกัน จุดต่างอีกหนึ่งจุดนะครับของ NSX-R ในรุ่น NA2 เนี่ยนั่นก็คือเครื่องครับเครื่องยนต์ของเขานะครับตรงแท้งชาร์ปจะให้นักแข่งรถที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเป็นผู้ประกอบให้อีกหนึ่งจุดนั่นคือเฟืองท้าย Limited Slip ที่มีอัตราทดที่ดีกว่า NSX ทั่วไปครับและอีกหนึ่งอย่างของ NSX นะครับคือ NSX ทั่วไปสปริงหลังจะแข็งกว่าข้างหน้าแต่ NSX-R สปริงหน้าจะแข็งกว่าเพื่อลดอาการ oversteer ของตัวรถทำให้เข้าโค้งได้ดีมากขึ้น แล้วก็จะมีล้อที่ไม่เหมือนกันอีกนะครับแต่หน้าตาคล้ายๆกันนะของ NA2 อ่ะจะมีร่องนะครับจะมีร่องลงกลางลงไปภายใน เป็นเบาะ bucket seat เหมือนกัน ไม่มีแอร์ไม่มีวิทยุ รุ่นนี้ไม่มีแผ่น damp ด้วยนะครับ เพื่อลดน้ำหนักจริงๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ rare item จริงๆ ข้างในเนี่ยก็จะเป็น bucket seat อย่างที่บอกนะครับ ก็คือมันก็จะเอาไว้สำหรับเป็นรถลง track นะมันจะขับแบบสนุกสนุก แต่ที่เห็นนี่คือคันนี้เนี่ยมีแอร์นะครับ ก็น่าจะเป็น option เสริมนะครับ มีวิทยุนะครับ มีกลิ่นของความเป็นแบบ Honda เก่าๆอ่ะแต่คันนี้ใหม่มาก ภายในคือแบบกริบเลย สุดตีนเลย นี่ไงนี่ไงเนี่ยเพจเนี่ย NSX-R ต้องอย่างงี้ NSX-R NA2 เนี่ยนะฮะ เคยเอาไปลองในสนามแข่งนะครับ ที่นูเบิร์กลิงสามารถทำเวลาได้ดีเทียบเท่ากับ Ferrari ตัว F360 นั่นคือ 7.56 นาทีนะครับ ก็เรียกว่าแรงม้าน้อยกว่า Ferrari ถึง 100 ตัว แต่สามารถทำเวลาได้เท่ากัน ถือว่าเป็นสุดยอดมากในยุคนั้นนะครับ NSX-R NA1 ในประเทศไทยรู้สึกว่าจะมีเพียงแค่ 6 คัน ส่วน NA2 มีเพียงแค่ 3 คันในประเทศครับ เจ้าของเนี่ยนะครับตอนนี้ 60 ล้านก็ไม่น่าจะขายนะครับ เพราะว่าหายากมากนะครับจำนวนที่มีอยู่ในโลกใบนี้ก็น้อย เขาก็อยากจะเก็บไว้ให้เป็นสมบัติของคนไทยแหละมั้งอ่ะวันนี้เราเสร็จธุระของเราแล้ว เราไปขอบคุณเจ้าของรถเขากันหน่อยดีกว่านะครับพี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยเว้ยเฮ้ยวันนี้ถือว่าเป็นบุญตามากนะครับ ที่แบบเราได้เห็นเจ้า NSX-R แบบใกล้ๆเข้ามาสัมผัสถึงแม้ว่าเฮียคนสวนกูก็ยกมือไหว้มันทั้งนานทั้งรายการสงสัยอยากออกรายการ What the fast มีหน้าคนแบบนี้ก็มีด้วยเว้ยเอาละฮะไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวคราวหน้าน้องๆอยากดูรถรุ่นไหนในตำนานอีกบอกเฮียนะครับ เพราะจริงๆแล้ว รถพวกนี้เนี่ยเฮียเนี่ยรู้จักเจ้าของเยอะนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เขาเป็นนักสะสมรถเดี๋ยวจะตามไปตื้อมาให้ดูนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เฮียด้วยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย